อืม ซื้อมาเมื่อวานจ้ะ อื้อหือ ของทะลงทะเลก็หลาย สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มันจะพามากิน ไอ้ปิ้งปลาร้าปลานิลจ้ะพี่น้องจ้าใส่ใบตองหอมๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โอ้โหฮ้อนมากเลย เบิ่ง อืม ควันออกห่วยๆพี่น้อง อืม ย่างใบตองพี่น้องหอมเลย อืม ซื้อมาเมื่อวานจ้ะ อื้อหือ มันสิบ่เปรี้ยวหลายส่ำอันปลาส้ม พริกก็เผ็ดเผ็ดพี่น้อง อืม เม็ดใหญ่ อืม หอมหอมพี่น้องจ๋า เอไปย่างไอ้ งานทุ่งศรีเมืองอุดรจ้ะพี่น้อง ไปซื้อมา เขาเจ้าจัดงานกับข้าวเนาะ ของทะลงทะเลก็หลาย อืม อื้อหือ แซ่บอีหลีเดี๋ยวจะไปซื้อมาอีกอยู่จ้ะพี่น้อง เปรี้ยวนิดๆอีมาก บ่ต้องเปรี้ยวหลายอืม รสชาติแบบโอเคเลยอ่ะ เผ็ด เอาไปคลุกกับข้าวสวยก็แซ่บเด้อ ปลานิลก้างมันหลายหนึ่ง พริกกินเม็ดเดียวเผ็ดแฮง อืม ย่านข้าวมันเย็นพี่น้อง อ้าว เผ็ด เผ็ดมากเลย ตัวนึงก็สิกินเบิดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย บ่เค็มบ่หยังเลยจ้ะพอดี ย่างใบตองย่างหอมเลย แมงวันไหม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเลิศมากเลยน้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวมันฮ้อนๆนำล่ะไม่เผ็ด
ปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ ปลาร้าปลานิลตัวใหญ่ๆ เอาไปห่อใบตองจ้ะพี่น้องจ้า เอก็สิมาย่างไฟหอมๆจ้ะพี่น้อง แซ่บแรง หอมใบตองจ้ะพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับพริกสดพี่น้องจ๋า ความฟินเบิดอยู่เท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆจ้ะ อาหารแบบอีสานบ้านเราเนาะ มีหยังมากมาย ปิ้งปลาร้าจ้ำข้าวเหนียวนี่ก็แบบว่าแซ่บสุดยอดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เขาเอิ้นว่าเมนูเจริญอาหารเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เมนูแซ่บๆ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้อจ้าพี่น้องจ๋า คนอีสานบ้านเราจ้าพี่น้องจะขาดปลาร้าบ่ได้ ปลาร้านี่เป็นอิหยังที่แบบว่าคู่บ้าน เอ๊ย หยัง ติดครัวทุกบ้านไว้เนาะจ้าเนาะ จะขาดบ่ได้เลยจ้า ของแซ่บอีสานบ้านเรา ไผมักคือเอแหน่จ้าพี่น้องจ๋า เอาไปย่างใส่ใบตองหอมๆนี่ก็แซ่บเด้อจ้า เอาไปทอดก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แต่เอคิดเอามาห่อใบตองย่างหอมๆพี่น้องจ๋า แซ่บมาก กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ปลาร้าห่อใบตองย่างเนี่ยพี่น้อง ถ้าไผอยากแบบว่า อั่น กินกับกระเทียมซอยหอมใส่ ใบมะกรูด ตะไคร้จั่งซี้จ้ะพี่น้องจ๋า เครื่องสมุนไพรต่างต่าง ข่าจั่งซี้จ้ะ ก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แต่มื้อนี้แบบเอกินแต่กับบักพริกจ้ะพี่น้อง คิดอยาก อันนี้ก็แบบว่าจั่งใดอะ เอก็ไปย่าง อั่น งานเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เห็นปลาร้า ไอ้กับปลาส้มพี่น้องกับแหนม ก็เลยซื้อแต่ปลาร้ามาจ้ะอย่างเดียว คิดอยากปลาร้า เอามาห่อใบตองปิ้งหอมหอม เอ สาม มันก็สิได้ประมาณสามโตร้อยหนึ่งจ้ะ อันนี้เอก็สิแบบว่าเอาไปย่างใส่ใบตองสองโต อีกโตหนึ่งอะจ้ะ เอาไปทอดให้เขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าอยากทอด อยากคนละแบบ เราก็เฮ็ดสองอย่างเลยจ้า อิ่มแล้วจ้า ท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า